การภาวนา หรือว่าการปฏิบัติธรรม หรือว่าการฝึกตน ต้องอาศัย ปัจจัยหลายอย่าง นอกจากการมีสุขภาพดีมีกำลังวังชาแล้ว ยังต้องมีความขยันหมั่นเพียร มีศีลที่จะช่วย สนับสนุนให้การปฏิบัติ เป็นไปด้วยดี ต่อเนื่อง เพราะถ้าไม่มีศีล ก็มีความร้อนใจ มีความวิตกกังวล หรือว่า มีสิ่งมา เป็นอุปสรรคขัดขวาง นอกจากนั้นแล้วยังต้องมีความตั้งใจมั่นนะ ทางพระเราเรียกว่าอธิษฐาน อธิษฐานเนี่ยเดี๋ยวนี้คนไทยไปเข้าใจว่าหมายถึงการขอ อธิษฐาน ขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ได้โชคได้ลาภให้หายป่วย อันนี้ไม่ใช่ความหมายที่แท้นะของอธิษฐาน ที่เป็นธรรมะ หรือเป็นความหมายที่แท้ในภาษาบาลี อธิษฐานเนี่ยหมายถึงความตั้งใจมั่นความ ตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะทำ สิ่งดีๆจัดว่าเป็นบารมีข้อหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงบรรลุธรรม ก็เพราะได้บำเพ็ญ บารมี10ประการ อย่างครบถ้วนนะหนึ่งใน10ก็คืออธิษฐานบารมี เวลาพระจะจำพรรษาเนี่ยก็ต้องมีการอธิษฐานนะเรียกว่าอธิษฐานพรรษา ตั้งใจมั่นนะว่าจะอยู่จำพรรษาให้ครบ3เดือน เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีการ อธิษฐานหรือการปักใจ ตั้งใจลงไปแล้วเนี่ยก็อาจจะคลอนแคลน เลิกกลางคัน พวกเราเนี่ยมา ที่นี่นะถ้าเราอธิษฐานเอาไว้ซะก่อนนะว่า เราจะอยู่ปฏิบัติที่นี่ จนครบ5วัน7วันหรือจนครบคอร์ส ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะไม่ ออกจากวัดออกจากคอร์สไป อันนี้เป็นวิธีปิดช่องไม่ให้ กิเลส มันชักพาเราออกจากการปฏิบัติ บางทีมารเนี่ยก็มาชักชวนยั่วยวนให้เรา เลิกปฏิบัติ อาศัยช่องว่าง คนเราทุกวันนี้มันก็มี เชื่อข้ออ้าง โดยไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็น ข้ออ้างของกิเลส แม้จะดูเหมือนมีเหตุมีผล แต่ถ้าเราไม่มีการ ตั้งจิตอธิษฐาน อย่างมั่นคงนะว่า จะอยู่ปฏิบัติจนครบ ที่กำหนดเอาไว้เนี่ยมันก็จะโลเล พอเจอปัญหาพอเจอ ความไม่สะดวกสบายก็ เริ่มลังเล แล้วก็ สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อกิเลส นอกจาก การมีความขยันหมั่นเพียรมีศีลมีอธิษฐานแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะ อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดเท่าไหร่ก็คือความกล้า กล้าที่ว่านี่คือกล้า ไปอยู่ปฏิบัติในที่ที่ไม่คุ้นเคย หลายคนไม่เคยมาวัดหลายคนไม่เคย นอนคนเดียวหลายคนไม่เคย นอนพื้นกระดาน มันต้องมีความกล้านะ หรืออีกแง่นึงคือไม่กลัวไม่กลัวความยากลำบาก ไม่กลัวการอยู่คนเดียว นะ และที่นี่เนี่ยรวมไปถึงการไม่กลัวแมลง ไม่กลัวตุ๊กแกด้วยนะเพราะถ้ากลัวแล้วนี่ก็ จะ ท้อแท้ท้อถอย หรือคลายความเพียร แต่จริงแล้วเนี่ยแม้จะไม่ได้มาปฏิบัติที่นี่ไปปฏิบัติที่ไหนที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือแม้แต่ไปปฏิบัติที่รีสอร์ท ที่มี สิ่ง ที่ให้ความมั่นคงปลอดภัย หรือสวัสดิภาพ แต่ก็ยังต้องอาศัยความกล้านะเราถึงจะปฏิบัติได้ ต่อเนื่องแล้วก็ เกิดผลดี ความกล้าที่ว่าคือ กล้าที่จะผิดหรือไม่กลัวผิด ยิ่งถ้าปฏิบัติแบบ สติปัฏฐานตามแนวหลวงพ่อเทียนด้วยแล้วนี่ จะต้องไม่กลัวหลงไม่กลัวฟุ้ง นะ หลายคนมาเนี่ยก็ พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็ กลัวฟุ้ง กลัวหลง ก็เลยพยายามบังคับจิตมีการจ้องมีการเพ่ง ไปที่เท้าบ้างละ บางคนก็หลับตาเพราะกลัวมันจะฟุ้ง บางคนก็ เพ่งที่มือ นะเพื่อไม่ให้ใจมันฟุ้งไปที่ไหนหรือส่งออกนอก บางคนก็ใช้วิธีบริกรรมนะ ทั้งที่ที่นี่เราไม่ได้ แนะให้มีการบริกรรมบริกรรมก็เช่นนับเนี่ยนับ1 2 3 4จนครบ14นะตามจังหวะที่สร้าง หรือบางทีก็มีการบริกรรมพุทโธ ที่นี่เราไม่มีการบริกรรม หลายคนก็สงสัยว่าถ้าไม่บริกรรมแล้วเดี๋ยวจิตมันก็ฟุ้ง ฟุ้งก็ฟุ้งไปนะอย่าไปกลัว นะ บางคนกลัวจิตมันจะหลงเข้าไปในความคิดก็ปล่อยให้มันหลงไป นะ แล้วเราก็สามารถจะเรียนรู้ได้จากความฟุ้งจากความหลง มันเหมือนกับเรา จะขี่จักรยานเนี่ย จะขี่จักรยานเป็นก็ต้องไม่กลัวล้มนะ คนที่กลัวล้มนี่เขาจะขี่จักรยานเป็นได้ยาก เพราะพอกลัวล้มก็ต้องมี การเอา ล้อเล็กๆสองล้อ มาติดไว้ตรงล้อหลัง เพื่อค้ำ ไม่ให้ ล้ม อาตมาตอนเด็กๆก็ ทำแบบนี้แหละนะตอนอายุ9 ขวบ 10 ขวบได้รถจักรยานมา จักรยานนี่ก็จะมีล้อสองล้อ เล็กๆติดอยู่ข้างหลัง หรือข้างๆล้อหลัง เราก็ขี่สบายเนี่ย แม้จะเป็นการขี่ครั้งแรก แต่ว่า กลายเป็นว่าขี่จักรยานไม่เป็นเลย เพราะถ้าไปขี่จักรยานที่ไม่มีล้อสองล้อมาพ่วง หรือค้ำเอาไว้ ก็ล้ม แต่ถ้าเราจะขี่จักรยานให้เป็นก็ต้องนะไม่กลัวล้ม เหมือนกับว่ายน้ำเนี่ยจะว่ายน้ำให้เป็น เราก็ต้องไม่กลัวสำลักน้ำ ถ้ากลัวสำลักน้ำเมื่อไหร่นะก็ จะขี่อาจจะ ว่ายน้ำเป็นได้ยาก หรือเหมือนกับการ ข้ามท้องร่องเลือกสวนไร่นา สวนสมัยก่อนเนี่ยนะท้องร่องมันจะมีท้องร่อง และเราจะข้ามท้องร่องได้เราก็ต้องอาศัย นะ ไม้ไผ่ลำเดียว นะ ตามสวนในเมืองนนท์สมัยก่อนเนี่ยไปดูมาโอ จะข้ามท้องร่องนี่ต้องอาศัย ไม้ไผ่ลำเดียวแล้วก็ ไม่มีราวด้วย แล้วคนที่ จะ ข้ามท้องร่องด้วยลำไม้ไผ่แบบนี้ได้คล่องแคล่วชำนาญเนี่ย ก็ต้องไม่กลัวนะ ไม่กลัวตก ไม่กลัวตกนี่ไม่ได้แปลว่าไม่ตกนะตกอยู่แล้ว แต่ว่า พอ เราข้ามบ่อยๆข้ามบ่อยๆ แม้จะตกแล้วตกอีกแต่สุดท้ายนี่เราก็จะทรงตัวได้ ไม่ต้องมีราว ก็สามารถจะข้าม ท้องร่องได้ด้วยไม้ไผ่ลำเดียว นะ การเจริญสตินะอย่างที่เราทำกันที่นี่ก็เหมือนกันนะ หลายคนเนี่ยพอไม่มีการบริกรรม ไม่มีการจ้องไม่มีการเพ่ง มันก็รู้สึกเคว้งคว้างนะ เหมือนกับข้ามท้องร่อง โดยไม่มีราวจับ พอ กลัวว่าจิตมันจะฟุ้งเพราะว่า ไม่มี การเพ่งไม่มีการบริกรรม ก็ไม่กล้า ก็เลยต้องบริกรรมก็เลยต้องจ้องต้องเพ่ง ทำไปนานๆก็เครียดทำไปนานๆก็ปวดหัว นะเพราะว่าพอมีความคิดก็เบรกห้ามความคิด แบบเบรก ลดแรงๆเลย หรือว่าการไปบังคับจิตให้จ้องไปเพ่ง นะ อยู่นานๆเนี่ยมันก็ทำให้ เหนื่อยล้า จิตก็ ต่อสู้ขัดขืนพยศ รวน ทำไปนานๆที่จริงไม่นานอ่ะเดี๋ยวก็จะมีอาการแล้ว อันนี้เพราะอะไรเพราะกลัวกลัวฟุ้งกลัวหลงกลัวผิด นะ การปฏิบัตินี่อย่าไปกลัวนะหรือว่าการเจริญสติ มันจะฟุ้งก็ฟุ้งไปมันจะหลงก็หลงไป แต่ขอให้ทำบ่อยๆทำเยอะๆทำนานๆ เพราะอะไรเพราะว่า พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย สติมันก็จะ มีความเชี่ยวชาญชำนาญ สังเกตไหมเวลาเรา ปฏิบัติแล้วใจมันเกิดลอยทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจแต่มันคิดโน่นคิดนี่แล้วมันคิดไป 7-8 เรื่อง10 เรื่องก็มี แต่จู่ๆเนี่ยก็เกิดรู้ตัวขึ้นมา เกิดรู้ว่าเผลอคิดขึ้นมา และทันทีที่รู้ว่าเผลอคิด หรือ ระลึกรู้ว่า กำลังเดินจงกรมอยู่ จิตมันกลับมาเลยนะไม่ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนไปอดีตไปอยู่ในอดีตไปอยู่อนาคต ไปที่บ้าน แต่ว่าพอรู้ว่าเผลอนี่จิตมันกลับมาเลย กลับมาที่ไหนกลับมา ที่กายกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมาอยู่กับการเดินกลับมาอยู่กับการสร้างจังหวะ แล้วถ้าเราทำนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย สติจะ ทำงานได้เร็วขึ้น หรือผู้อย่างคือว่ามีสติได้เร็วขึ้น สติมันจะผุดขึ้นมากลางใจได้เร็วขึ้น จาก คิดไป10 เรื่องถึงค่อยมีสตินะ ตอนหลังนี่9 เรื่อง8 เรื่อง ก็มีสติแล้ว แปลว่าสติทำงานได้เร็วขึ้น มันเป็นการทำงานของสติที่ เราจะเรียกว่าเกิดขึ้นเองก็ได้นะ คือไม่ได้ตั้งใจ แต่จะว่ามันเกิดขึ้นเองก็ไม่เชิงนะมันเกิดจากการฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆเหมือนกับเรา ท่องศัพท์เนี่ย ศัพท์ภาษา จีนศัพท์ภาษาฝรั่งเศสอังกฤษ ทีแรกเราก็จำไม่ค่อยได้ แต่พอเราท่องบ่อยๆท่องบ่อยๆมันก็จำได้ เห็นที่ไหนก็นึกออกว่ามันแปลว่าอะไร ไอ้ที่นึกออกเนี่ย จะเรียกว่ามัน นึกขึ้นมาได้เองก็ได้แต่ที่จริงไม่ใช่นะมันเกิดจากการฝึกฝน ทำซ้ำๆสิ่งที่เรามาทำที่นี่คือการเปิดโอกาสให้สติได้ทำงานของเขาขึ้นมาเอง ให้สติได้ผุดขึ้นมาเอง เวลามันหลงก็ ระลึกรู้ขึ้นมาได้เอง แล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆโดยไม่ตั้งใจโดยไม่พยายาม ถามว่าสติแบบนี้สำคัญยังไงสำคัญก็เพราะว่าเวลาเรา เจออะไรแรงๆมากระทบแล้วเราเกิดอารมณ์ เกิดความกลัวเกิดความโกรธ เกิดความโศกความเศร้าเนี่ย ถ้าเราฝึกสติแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะ ผุดขึ้นมา และช่วยพาจิตหรือกอบกู้จิตออกจากอารมณ์เหล่านั้นได้ กลับมารู้เนื้อรู้ตัวได้เร็ว เวลาเราเจอเรื่องกระทบแรงๆเนี่ย มันไม่ทันตั้งตัวนะ ไม่ทันคิดว่าจะทำอะไรดีหรือจะทำอย่างไรดี นะถ้าไม่มีสติ แต่จะให้สติมันเกิดขึ้นตามความต้องการของเราก็ไม่ทันคิด นะ แต่ถ้าเราฝึกสติบ่อยๆเนี่ย มันจะทำงานของมันเอง อย่างเช่นเวลาขับรถเกิดรถยางแตกขึ้นมาตกใจ เกือบจะเหยียบเบรกอยู่แล้ว ก็ระลึกขึ้นมาได้ว่า เหยียบเบรกไม่ได้นะอันตรายรถพลิกคว่ำ ไอ้การระลึกรู้ขึ้นมาเช่นนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเองนะ ไม่ใช่ว่าตั้งใจ เวลามีคนมาต่อว่าด่าทอแล้วเราโกรธ ก่อนที่เราจะหลุดปากด่าออกไปตอบโต้ไปมันก็นึกขึ้นมาได้ ว่า ไม่ควรทำอย่างนั้น จิตใจก็ เรียกว่า บรรเทาเบาบางจากความโกรธ เราต้องการฝึกสติแบบนี้แหละนะ ให้มันทำงานของมันเอง โดยที่ไม่ได้ ไป ตั้งใจ หรือสั่งให้มันทำ เพราะว่าในยามนั้นเนี่ยเรา ไม่ทันได้คิดนะ และของพวกนี้มัน ทำงานของมันเองนะถ้าเราฝึกบ่อยๆมีคนหนึ่งเนี่ย ขี่จักรยาน กลางคืนปรากฏว่าจู่ๆก็มีรถ พุ่งมาชนข้างหลัง แกรู้ตัว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่เสี้ยววินาที แล้วก็มีปรากฏการณ์3อย่างเกิดขึ้น ในใจของแกนะคือ เห็นแสงสว่าง แล้วก็เห็นภาพของครูบาอาจารย์ที่ เคารพนับถือ แล้วใจมันก็เริ่มสวดมนต์ แล้วก็หมดสติไป แน่นอนนะเขาไม่ตายนะเพราะถ้าเขาตายเขาก็จะมาเล่าให้ฟังไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเขาตายเนี่ยนะเขาก็ เชื่อว่าไปดีนะ เพราะเขาไม่มีความกลัวไม่มีความวิตกอะไรเลย สิ่งสามสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยถามว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง เขาไม่ได้ตั้งใจ มันเกิดขึ้นเอง นะ นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะเขาคิดบ่อยๆนึกถึงครูบาอาจารย์อยู่เสมอๆแล้วก็สวดมนต์อยู่เป็นประจำนะ อันนี้เป็นอานิสงส์ของการทำซ้ำๆสติก็เหมือนกันนะสติมันก็จะทำงาน ช่วย รักษาใจของเราให้ปลอดภัยนะจากอารมณ์ที่เป็นอกุศลได้ ถ้าเราฝึก ด้วยวิธีการที่ว่าเนี่ย ก็คือว่าฝึกให้สติเขาทำงานเขาขึ้นมาเอง นะ จะทำกันได้เนี่ยก็ ต้องไม่กลัวหลงไม่กลัวฟุ้ง เพราะถ้าเรากลัวหลงกลัวฟุ้งเราก็จะไปบังคับ ไม่ให้มันฟุ้ง แล้วถ้าไม่มีการฟุ้ง นะไม่มีการหลง สติเราก็จะไม่มี การบ้าน นะที่จะฝึกที่จะซ้อม คนเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาด นะเหมือนกับเวลาเราทำการบ้านเนี่ย ถ้าเราไปลอกคำตอบ นะจากเพื่อน หรือว่าจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ไม่มีความรู้ แต่ถ้าเราไม่กลัวผิด นะเราก็ทำไป แม้จะผิดแต่เราก็ได้ความรู้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนไทยเราจำนวนมากเนี่ย กลัวผิดนะ กลัวมากเลย เวลาครูถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ ไม่เหมือนฝรั่งไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่นคนสิงคโปร์นะถามครูถามอะไรนักเรียนก็ตอบ ไม่ใช่ตอบถูกนะที่ตอบผิดก็มีแต่เขาไม่กลัวผิด เพราะเขารู้ว่าผิดเป็นครู แต่คนไทยเนี่ย ไม่กล้าตอบเพราะกลัวผิด ถามว่าทำไมกลัวผิดเพราะว่าถ้าผิดแล้วนี่ครูจะด่าครูจะว่า หรือว่าเสียหน้า ไม่ว่าจะ ทำอะไรนะ ก็กลัวผิด จะพูดภาษาอังกฤษ นะในชั้นเรียนหรือว่า กับฝรั่งก็ไม่กล้า เพราะกลัวผิดผิดแกรมมานะ แล้วครูนี่ก็ เข้มงวดกวดขันในเรื่องนี้มาก นะ คือถ้าตอบแล้วก็ต้องถูก นะ ถ้าตอบผิดนี่ก็จะถูกครูว่านักเรียนก็เลย กลัวผิด พอโตขึ้นมาปฏิบัติก็เลยกลัวผิด นะ ก็เลยไม่ก้าวหน้า ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ การสั่งสอนในโรงเรียนนะ การอบรมเลี้ยงดูในบ้านเนี่ย โดยพ่อแม่นี่ก็เหมือนกันนะ เด็กจำนวนมากเนี่ย กลัวผิดนะ ที่กลัวผิดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า กลัวพ่อแม่จะว่านะ แต่ต้องการความรักจากพ่อแม่และคิดว่า ถ้าทำผิดแล้วพ่อแม่จะไม่รัก ที่จริงเนี่ยไม่ใช่ว่า อย่าว่าแต่ผิดเลยนะมันก็ถูกเนี่ยถ้าถูกไม่ครบ100นี่ก็ มีปัญหานะ หลายคนนี่กลัว ถ้าเกิดว่า สอบแล้วเนี่ยไม่ได้4เนี่ยเดี๋ยวกลัวพ่อแม่จะไม่รัก เพราะ ได้ 3.8 มารายงานให้พ่อแม่พ่อแม่ไม่พอใจว่าทำไมไม่ได้4มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ แกสอบได้ถึง 98% คิดว่าพ่อจะดีใจนะพอรายงาน ให้พ่อทราบพ่อถามว่า เลข 2% หายไปไหน นับแต่นั้นมาเนี่ยเธอก็ต้องพยายามสอบให้ได้ 100% ทำอะไรก็ต้องให้ได้ 100% ไม่ใช่ว่ากลัวถูกพ่อว่านะแต่กลัวว่าพ่อจะไม่รักกลัวว่าแม่จะไม่รัก นะ คิดว่าความรักของพ่อแม่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องให้เต็มร้อยต้องทำอะไรให้เต็มร้อยไม่มีผิดเลย เธอก็เลยกลายเป็นคนที่เครียดมากนะทำอะไรก็ทำให้เต็มร้อย จนโตนะ เป็นสาวจะไปทำใบขับขี่นะ ก็ให้ตำรามา เพื่อใช้สอบใบขับขี่ พวกแกก็ท่องใหญ่เลยนะ ตอนนั้นมีแฟนแล้วแฟนจะชวนไปเที่ยว ก็ไม่ไป จะชวนไปเดินเล่นก็ไม่ไปฉันจะท่องนะ ตำราเพื่อสอบใบขับขี่ให้ได้100แล้วก็สอบได้ 100% เลยนะ วันที่สอบได้ 100% โอ้ยวิ่ง มาที่บ้าน มาเล่าให้มาบอกให้แฟนรู้ว่าเนี่ยฉันสอบได้ 100% นะใบขับขี่ พอแฟนเห็นแฟนก็ แทนที่จะชมนะ ก็กลับพูดอย่างนุ่มนวลว่าทำไมเธอทำถึงขนาดนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า สอบใบขับขี่เนี่ยมันไม่ต้องได้ 100% ก็ได้นะ 60% แค่ผ่านก็ได้แล้วทำไมต้องเสียเวลาทุ่มเทไปกับการสอบให้ได้100ส่วนหนึ่งเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยคิดว่าถ้าสอบได้100แล้วแฟนจะรักแต่แฟนก็บอกว่าแฟนต้องการบอกว่าไม่ว่าเธอจะสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์ฉันก็รัก นั่นเป็นของใหม่นะที่ทำให้เธอรู้ว่า คนเราเนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องทำให้เต็มร้อยนะก็ได้ นะ แต่ว่าคนบางคนนี่เขากลัวนะกลัวว่าจะไม่ได้รับความรัก เพราะนั้นเลยไม่กล้าผิด กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนที่มีคุณค่ามีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนรัก แต่ถึงแม้จะไม่แคร์ หรือไม่วิตกเรื่องนี้นะอย่างน้อยก็คนจำนวนไม่น้อยก็กลัวว่า ถ้าทำผิด จะไม่เป็นที่ยอมรับของตัวเองจะไม่เป็นที่ภาคภูมิใจ อันนี้มันก็ทำให้บางคนนี่เรียกว่า เป็นพวกที่ ทำไมต้องให้เต็มร้อยถ้าไม่เต็มร้อยนี่ ก็จะรู้สึกผิดรู้สึกไม่สบายใจ และพอความรู้สึกแบบนี้ท่าทีแบบนี้มาปฏิบัติธรรมนี่ทุกข์มากเลยนะ เพราะว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ย มันไม่มีทางนะที่จะไม่ผิดไม่ฟุ้งไม่พลาดไม่หลง แล้วคนที่กลัวหลงกลัวฟุ้ง และพยายามบังคับจิตเนี่ย ก็จะไม่ เกิดความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติ ที่จริงแค่จะปฏิบัติต่อเนื่องก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าท้อแท้หงุดหงิดโมโห บางคนโกรธตัวเองว่าทำไมถึงฟุ้งนะ และถ้าทำแบบนี้เนี่ยนะ สุดท้ายก็ทำไม่ได้นานก็เลิก นะบางคนก็แน่นหน้าอกบางคนก็ปวดหัวบางคนก็ตัวแข็งไปเลย นะ บางคนก็มือสั่น นะมีอาการเยอะแยะ ทั้งหมดนี่ก็เพราะ ความกลัวผิด นะ ไม่เปิดโอกาสให้ ใจเนี่ยได้ลองผิดลองถูกบ้าง สติจะพัฒนาได้มันก็ต้อง ผ่านการฟุ้งนะ ผ่านการหลง หลวงพ่อเทียนท่านพูดว่าเนี่ย ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้นะ คิดในที่นี้คือคิดฟุ้งซ่านหรือว่าคิดโดยไม่ได้ตั้งใจคิด ยิ่งมันเผลอคิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้รู้ในที่นี้คือรู้ตัวคือรู้ทันความคิด นะ เวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องทิ้ง ความเคยชินเดิมๆนะประเภทว่าเป็นนักเรียน หน้าห้องกลัวผิด กลัวตอบครูผิด นะหรือว่ากลัวสอบไม่ได้ร้อย นะเพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะไม่รัก หรือว่าจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับของคนอื่นรวมทั้งไม่เป็นที่ยอมรับของตัวเอง ต้อง หลุดออกจาก ทัศนคติแบบนี้ให้ได้ เรียกว่าโถมไปเลยนะมันจะผิดมันจะพลาดก็ไม่เป็นไรเพราะเราสามารถจะเรียนรู้จากความผิดความพลาดได้ เหมือนกับที่เด็กๆเนี่ยเรียนรู้วิธีการเดินจากการที่ล้มบ่อยๆถ้าพ่อแม่กลัวเด็กล้ม นะคอยจับคอยประคองลูกตลอดเวลา ไม่ยอมให้ลูกเดินด้วยตัวเองลูกก็จะไม่มีทางเดินเป็น ที่เราพวกเราเนี่ยเดินเป็นได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยเพราะว่า เราไม่กลัวผิดนะ ไม่กลัวผิดไม่กลัวล้มไม่ใช่ไม่ล้มนะล้มแต่ก็ลุกแล้วก็เดินต่อไปจนกระทั่ง รู้วิธีที่จะทรงตัว ตอนหลังไม่ใช่แค่เดินได้เดียวยังวิ่งได้ด้วยนะ ให้เราเอาทัศนคติแบบนี้มาใช้กับการปฏิบัติ นะเพราะว่าในแง่หนึ่งในทางธรรมก็เหมือนกับเรากำลังตั้งไข่นะ เพราะฉะนั้นมันก็มีย่อมเป็นธรรมดาที่จะล้ม นะ เรียกว่าหลงเสีย 95% หรือ 99% ก็ได้ แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆนะ ไม่กลัวล้มไม่กลัวหลง แต่ขอให้ทำอยู่เรื่อยๆแล้วก็จะดีขึ้น นะ